แฟนๆ คอบอลคาเฟ่ครับอ่ะพรีเมียร์ลีกอังกฤษฮะสัปดาห์นี้เดินทางมาถึง matchday ที่ สิบ ละเร็วนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นจ่าฝูงนะฮะ ยี่สิบสาม แต้มลิเวอร์พูล ยี่สิบสอง แต้มก็ตีคู่กันไปฮะอาร์เซนอล สิบแปด แต้มวิลล่า สิบแปด แต้มและเชลซี สิบเจ็ด แต้ม ห้า ทีมนี้ลุ้นแชมป์กันนะฮะปืนใหญ่วิลล่าแล้วก็เชลซีต้องเร่งเครื่องหน่อยท้ายตารางฮะเป็น สาม ทีมที่ยังไม่ชนะใครก็คืออิปสวิชวูฟแฮมตันและก็เซาท์แฮมตันอิปสวิชเนี่ยมี สี่ แต้มวูฟมี สอง แต้มเซาท์เพิ่งจะมีแค่คะแนนเดียว นะส่วนดาวซัลโวครับฮาแลนด์ยิงไป สิบเอ็ด ลูก เอเบลโมฮะแปดลูกคริสวูดกับโคพาเมอร์ฮะเจ็ดซาร่าเวลเบกนิโคลัสแจ็กสันนะคนละหกแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเต็งหนึ่งนะฮะสิบจ่ายสิบเอ็ดลิเวอร์พูลเต็งสองครับสี่จ่ายเก้าอาร์เซนอลหล่นไปเป็นเต็งสาม สี่จ่ายสิบเอ็ดเชลซีหนึ่งจ่ายยี่สิบสเปอร์หนึ่งจ่ายหกสิบหกวิลล่าแปดสิบหนึ่งและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งเต็งหนึ่งตกชั้นฮะเซาท์แฮมป์ตันเจ็ดจ่ายหนึ่งอิปสวิชสองจ่ายหนึ่งเลสเตอร์หกจ่ายห้า สามน้องใหม่จะไปพร้อมกันเหมือนฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่านะวูฟเป็นเต็งสี่นะฮะสี่จ่ายห้าและเอเวอร์ตันสามจ่ายสิบฮาแลนด์เต็งหนึ่งดาวซันโวนะครับเจ็ดจ่ายหนึ่งซาร่าหนึ่งจ่ายสิบโคพาเมอร์หนึ่งจ่ายสิบเอ็ดโอลี่วัตกินนะหนึ่งจ่ายสิบหกคริสวูดยี่สิบสอง หนึ่งแจ็คสันยี่สิบห้า หนึ่งสัปดาห์นี้นะฮะวันเสาร์เจ็ดคู่อาทิตย์สองแล้วก็จันทร์หนึ่งวันเสาร์นี่นิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลคู่แรกนะฮะสนุกเลยครับทุ่มครึ่งนิวคาสเซิลในลีกนี่ไม่ชนะมาห้านัดแล้วแต่ว่าในลีกคัพนี่เพิ่งล้มเชลซี สองศูนย์ นะในรอบที่สี่อ่าส่วนอาร์เซนอลก็ผ่านเปสตันมาสบายๆแต่ว่าในลีกสะดุดนะไม่ชนะมาสองเกมเป็นการแพ้บอร์นมัธ ศูนย์สอง แล้วก็เสมอลิเวอร์พูล สองสองนะจะออกหน้าไหนนะเกมที่เซนต์เจมส์ปาร์คซะด้วยบอร์นมัธกับแมนซิตี้ฮะบอร์นมัธนี่สองนัดได้สี่แต้มแล้วเล่นที่ไวทาลิตี้ส่วนแมนซิตี้ฮะเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเกาหัวแคกแคกเลยบอกว่าตั้งแต่กูทำทีมมานี่ไม่เคยมีเจ็บหนักขนาดนี้เยอะขนาดนี้นะเดอะบอยโรดี้กีลิชโดกูวอลเกอร์ออสการ์บ๊อบพวกนี้เล่นไม่ได้กวาดิโอนอาคันจี้ซาวิโอก็ต้องลุ้นอย่างหนักนะเยอะเลยฮะ <laughs> แล้วพี่เยือนบอร์นมัธด้วยบอร์นมัธเล่นในบ้านดีด้วยนะอิปสวิชกับเลสเตอร์สองน้องใหม่เจอกันสี่ทุ่มวันเสาร์นะอิปสวิชนี่ยังไม่ชนะใครฮะเสมอสี่แพ้ห้าเลสเตอร์ล่าสุดก็แพ้ฟอเรสต์ หนึ่งสามแล้วไปแพ้แมนยู สองห้า ในลีกครับหลังรั่วๆอย่างนี้ฮะอิปสวิชจะผ่านเลสเตอร์ได้หรือเปล่าน่าสนใจนะลิเวอร์พูลกับไบรตันนะลิเวอร์พูลเป็นรองจ่าฝูงส่วนไบรตันนี่ในลีกสามนัดได้ไปเจ็ดแต้มเล่นที่แอนฟิลด์ครับหงแดงจะดีพอที่จะทุบทีมแข็งๆอย่างไบรตันไหมฟอเรสต์เจอเวสต์แฮมนะที่ซิตี้กาวฟอเรสต์นี่เซอร์ไพรส์เลยนะฮะก็อยู่ที่เจ็ดนะชนะสี่เสมอสี่แพ้หนึ่งฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้นอกบ้านด้วยนะสามนัดหลังก็กดไปเจ็ดแต้มล่าสุดไปยิงเลสเตอร์ สามหนึ่งนะอ่าส่วนขุนค้อนเนี่ยเพิ่งชนะแมนยู สองหนึ่ง ในบอลลีกนะชนะแบบโอลิเวอร์ไง <laughs> เรียก วี เอ ให้กรรมการดู วี เอ อาร์ แฟนแมนยูต้องขอบคุณนะ ทนายโอ <laughs> โอลิเวอร์ที่ทำให้เทนฮากโดนไล่นะอ่าแล้วก็เซาแธมป์ตันจะเจอกับเอเวอร์ตันนะเซาแธมป์ตันเพิ่งจะมีแต้มเนี่ยเอเวอร์ตันห้านัดไม่แพ้ใครด้วยฮะเซาจะแย่ต่อเนื่องไหมเอเวอร์ตันจะไม่แพ้หกนัดหรือเปล่า แล้วคู่ดึกคืนวันเสาร์เนี่ยมากันเที่ยงคืนครึ่งวูฟเจอพาเลสวูฟก็ยังไม่ชนะใครในลีกนะส่วนพาเลสชนะไปแล้ว ชนะสเปอร์นะแมวนี่แหละ แล้วยังต่อยอดในการไปชนะวิลล่าถึงถิ่นเลยในลีกคัพอีกนะสองหนึ่งสเปอร์จะเจอกับวิลล่าฮะสามทุ่มของวันอาทิตย์นะสเปอร์นี่แพ้พาเลสแล้วมาแก้ตัวด้วยการล้มแมนซิตี้ฮะสองหนึ่งไตโมแวร์เนอร์ยิงแล้วนะขอโทษ <laughs> ส่วนวิลล่าก่อนที่จะแพ้พาเลสในลีกครับเนี่ยสิบเอ็ด นัดก็ไม่แพ้ใคร และคู่เอกคู่สุดท้ายนะวันอาทิตย์นะฮะห้าทุ่มครึ่งนะแมนยูเจอเชลซี พี่รูทยังทำทีมต่อหลังจากนัดแรกชนะเลสเตอร์และ ห้าสอง ในลีกครับ ก่อนที่อโมริมจะมานะ ส่วนเชลซีฮะแพ้นิวในลีกครับ แต่สัปดาห์ที่แล้วก็ชนะนิวเนี่ยฮะในบ้านตัวเอง สองหนึ่ง นะข้ามไปวันจันทร์นะลอนดอนดาร์บี้แมตช์ระหว่างฟูลแลมกับเบรนท์ฟอร์ดฟูลแลมสะดุดนะไม่ชนะมาสามนัดแล้วเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเพิ่งชนะอิปสวิชมา สี่สาม ก็ที่ สิบ กับที่ เก้า เจอกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันวันพรุ่งนี้นะแมวมาฟันธงกันเจ็ดคู่ส่วนวันนี้ฮะบอลวันศุกร์น้าแมวเชื่อว่าลูตันน่าจะทำได้ดีในการเจอกับเวสต์บรอมวิชนะฮะโมนาโกฮะจะชนะอองเช่ฮะเช่นเดียวกับเลเวอร์คูเซ่นจะชนะสตุตการ์ดเป็นสามเจ้าบ้านบอล Friday Night ที่น้าแมวเลือกครับ